สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที
เราอยู่ที่บรรทัดทองนั่นเองทุกคน
่ ฉ่ำๆเนยฉ่ำๆอ่ะโชว์ หวานอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คลิปนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจะ
กิน
กินแหลกกินลานกินทุกอย่างที่ขวางหน้าค่ะบรรทัดทองเท่านั้น
กินเท่านั้น เออ ใช่
ใช่เพราะว่าบรรทัดทองตอนนี้คือพูดเลยว่าฮิตมากๆร้านอาหารร้านขนมร้านเครื่องดื่มคือผุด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 
ใช่แล้วมันแบบผุดขึ้นมาเยอะมากเลยนะเธอ ตลอด ตลอดสองฝั่งนี้คือแบบทั้งแถบคือมีแต่ร้านอาหาร
เพราะฉะนั้นชาวเน็ตอย่างเอกแล้วก็นางบอมพลาดไม่ได้
ใช่ เราต้องมา
เราต้องมาหาทำฝากกดไลค์ให้เอกด้วยนะคะว่าเราจะกินได้แบบกี่ร้านเออคือกินแบบไม่กลัวอ้วนไปเลยค่ะคลิปนี้ป่ะเริ่มเล
เยอะแค่ไหน ใช่ ไปเลยเริ่มเลย
ย ก่อนจะไปตะลุยกินแบบฉ่ำนะคะเอกขอมาแชร์เคล็ดลับสำหรับการดูแลหุ่นของตัวเองเนอะเนื่องจากว่าเป็นคนชอบกินมากๆแต่เราก็กลัวอ้วนคือตอนนี้เนี่ยเอกกินตัวนี้อยู่ค่ะชาวเน็ตตึดึง S ทู U Dietary Supplement ตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะโดยเภสัชกรขอย้ำว่าเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะไม่ใช่ยาลดความอ้วนหรือยาลดน้ำหนักแต่อย่างใดนะคะเอกกินไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกเออไม่อ้องไม่แบบใจสั่นแล้วก็ไม่ทำให้แบบเหมือนนอนไม่หลับคือมันไม่ได้กดประสาทแต่อย่างใดเพราะไม่ใช่อะไร
ตอนเด็กๆฉันเคยกินพวกยาลดน้ำหนักต่างๆแล้วฉันทำไมฉันเออฉันอองฉันพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
สำหรับส่วนผสมเนี่ยเขาจะมี L-Carnitine L-Tartrate ผงชาม่วงสารสกัดจาก Citrus aurantium ผงส้มแมนดารินผงพริกไทยดำสารสกัดจากยีสต์สารสกัดจากพริกและโครเมียมพิโคลิเนตนั่นเองนะคะชาวเน็ตคือสำหรับการกินนี่ก็คือกินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะมื้อใหญ่ๆอย่างวันนี้จะไปตะลุยกินอ่ะฉันก็คือกินโชว์ไปเลยสิคะ confirm นะคะว่าฉันกินจริงๆนะคะชาวเน็ตซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักๆก็จะช่วยไปบล็อกไขมันลดการสร้างไขมันใหม่นั่นเองนะคะคนที่หิวง่ายหรือว่าเผาผลาญยากเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะแต่
ไม่ใช่แค่การกินนะ ฉันก็มีแบบการทาเหมือนกัน
จึง Kokoro Cool Collagen Stretch Mark and Body Shaping นั่นเองนะคะเธอเห็นขวดมาเล็กขนาดนี้แต่ส่วนผสมก็คือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่เดี๋ยวขึ้นให้แถบข้างๆเลยนะคะทุกคนคือตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มลดรอยแตกลายฟื้นฟูให้ผิวกระชับลดรอยเหี่ยวย่นช่วยให้ผิวนี้มีความกระจ่างใสด้วยนะคะรวมถึงคนที่มีรอยแผลเป็นต่างๆหรือว่าแผลคีรอยก็สามารถใช้ได้นะคะการใช้งานนะคะนี่เลยเอกอะจะทาบริเวณแขนเนื่องจากว่านี่จะ
เป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกายอ่ะมันก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเซรั่มแบบใสๆแบบนี้ค่ะทุกคนเราก็ทำการทาไปเลยเนาะแล้วเราก็นวดนวดมันหน่อยสามารถทาได้แบบเช้าเย็นได้เลยหรือถ้าเกิดว่าใครขยัน
อย่างเอกที่แบบวันๆว่างๆไม่ได้ทำอะไรฉันก็เออนั่งทานั่งนวดไปนะคะก็ทาได้แบบ
มากกว่าสองครั้งต่อวันอะเธอฉันไม่ใช่อะไรฉันขอพูดตรงนี้เลยว่า ฉันชอบกลิ่นมากเลยอะเหมือนดมแบบพวกยาดมอะหมอแล้วก็พยาบาลแนะนำนะคะ คือเรียกว่า สอง ตัวเนี้ยก็คือปลอดภัยกรุบเคล็ดไม่ลับสำหรับการดูแลหุ่นของเอกนั่นเองนะครับ แม่คือร้านที่แบบดังมากๆที่เอกรู้จักอ่ะคือร้านนี้จ้าหนึ่งนมนัวแต่เธอทุกคน
มีหนึ่งนมนัว
ไม่รู้ว่าขายหรือยังนะ แต่คนคือเยอะมาก แต่ถามว่าเราจะกินร้านนี้ไหมไม่กินค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากแต่ว่าเอกอะอยากกินจูนปังมากกว่า
ใช่
ก็เลยจะไปต่อคิวก่อน เพราะว่าร้านอะมันเปิดแบบห้าโมงเนอะเดี๋ยวจะไปต่อคิวจูนปังก่อนนะคะชนเน็ตไปถึงแล้วค่ะชนเน็ตอยู่นี่เลย
ถึงแล้วนี่
แต่ทำไม
น่า
ร้านยังไม่เปิดค่ะอย่างที่บอกเล่ยว่าคือเปิดห้าโมงเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าเอาบัตรคิวได้เลยไหมอันนี้คือเอาบัตรคิวได้เลยไหมเอ่ย
ใช
เอาบัตรคิวได้สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งงั้นรอก่อนได้ไหมเอ่ย โอเคได้ค่ะ ก็คือคิวแรกเนาะ ตัวไม่ได้กินค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินจูนปังเสร็จเราไปไอ้นี่ไหมข้างในมีส้มตำ
เออ
เออ
เพราะว่าเรามาคนแปลกๆอยู่แล้ว เราต้องกินอะไร กินหวานก่อนกินข้าว
ใช่
ลงคิวแล้วหนึ่งตอนสี่โมงครึ่ง ในที่สุดเราก็ได้กินจากที่รอมาแบบเป็นชั่วโมงอยู่นะ นี่จ่าชำเน็ตได้มาแล้วฉ่ำๆมันเป็นแบบขนมปัง toast ราดอะ juicy juicy เป็นคาราเมลแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบด้วยไอติมนม แล้วก็มี crumble กรุบๆนะคะคือไม่ใช่อะไรแอบมีกินไปแล้วหนึ่งกรุบ ฉ่ำๆเนยฉ่ำๆอืม อืม สายหวานชอบ เพราะว่ามันคือความหวานแบบหวานน้ำตาลหวานคาราเมลใช่ป่ะแล้วก็ on top ด้วยแบบไอติมที่มันก็มีความหวานอะถ้ากินแบบคนเดียวอะตัดขาค่ะ แต่ถามว่าอร่อยไหมก็คืออร่อย ถ้ามีสิบ ฉันให้แปดเพราะว่าก็คืออร่อยอะแต่ว่าที่แบบลบสองอะหนึ่งคือรอนานสองคือโอเคมันค่อนข้างหวานไปหน่อยใน way เอกนะคือถ้าเกิดว่าแบบมารอแบบคิวแรก ๆ แล้วได้อะ กิน แต่ถ้าให้ฉันแบบมานั่งรอเหมือนคนข้างนอกอะฉันไม่รอนะ มันแบบอาจจะไม่ได้แบบคุ้มค่าขนาดนั้นมันค่อนข้างเสียเวลาอยู่มา
นี่เลย
เจ้าแม่ของหวานคือเอกบอกว่าไม่ถูกปากอ่ะ ต้องให้เยนี่รีวิวเพราะเยนี่ชอบของหวานมาก เอองอกงอกแกแรงเกิน แกแรงเกินสภาพ
วิอร่อยนะ มันหอมคาราเมลใช่ไหมและตัว
เออ
crumble อ่ะ มันก็หอมขึ้นไปอีก มันแบบฟุ้งอยู่ในปากตอนเนี้ย
เออ เออ
แล้วนมมันก็มีความแบบความหวานความนัวของนมอ่ะ
เออ เออเออ
เออ
เออ
กินข้าวกะละอร่อย ฉันชอบหวาน
เออ เออ
ฉะนั้นฉันกินได้ ถ้ามีสิบฉันให้เก้าเพราะว่าฉันคิดว่าขนมปังมันน่าจะกรอบได้กว่านี้
เออ เออ เออเข้าใจ
เออ
เพราะว่าด้วยความที่แบบทุกอย่างมันคือจุยส์ไปหมดอ่ะ
เนี่ยตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันอาจจะกรอบได้มากกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าข้างในมันก็จะมีความแบบนุ่มๆเออ
นุ่มๆด้วยความที่เขาแบบเป็นคาราเมลหมดเลยอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบไม่กรอบ
แต่อร่อย
ก็คือว่าผ่าน
ชาผ่าน ไปร้านที่สองกัน
คือเรากำลังไปร้านที่สองนะคะชนเนตก็เปลี่ยนไปสิคะจากตะกี้กินหวาน อันนี้เราก็จะมากินข้าวนะคะ
กินข้าวในร้านร้านต่อไปเราหยุดอยู่ตรงหน้าร้านของเราเธอ
เอออ่ะ หมุนหน่อย
นี่อ่ะหมุนหน่อย
อุ้ยอุ้ยก็คือร้านชื่ออะไรคะชนเนต
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพลิกให้เขาดูก่อนเอ้ยมันพลิกไม่ได้เธอต้องพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้ มันคือ
อีดอก
เลิกหมุน จะหมุนทำไม
มันคือเสน่ห์ลาบก้อย
ร้านนี้มันจะเป็นร้านที่มีความแบบเป็นอีสานอีสานซึ่งร้านนี้เนี่ยเคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง
เออ ใช่
เพราะว่าเพื่อนของเอกที่สุดอาร์ตคอมเมนต์ว่าแบบเธอถ้าเธอแบบจะมาโทรมากินปลาทองแล้วเธอไม่กินร้านเนี้ยเธอคือเอาเธอคือไม่ได้เลย
แนะนำ เธอเธอใช่
แล้วเอาจริงนะมันอร่อยจริงๆมันอร่อยมาก
มันแซ่บ
มันแบบเธอต้องมาลองด้วยตัวของเอง
เธอต้องมาลองเออ เดี๋ยววันนี้คือจะกินตัดเลี่ยนหน่อยไปเดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะนี่จ้ะสำหรับเมนูอาหารนะคะชนเน็ตอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกมงหมูต่างๆนะ
เริ่มเลย
ต้มแซ่บลาบหมูอ่อมหมูใดๆนะ ก็ start up ที่หนึ่งร้อยบาท หรือว่าพวกแบบว่าแซ่บๆพวกส้มตำอะไรเงี้ย start up อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ และร้านนี้เขาดังเรื่องเนื้อ ใส่เนื้อก็คือนี่จ้ะข้างหลังก็มีอีก คือเนื้อมันจะ start up ประมาณแบบที่หนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะคะ คือเพื่อนเอกอะบอกว่าร้านเนี้ยต้องเนื้อเท่านั้นคือแบบเนื้อเด็ดมากๆ แต่ด้วยความที่อีนี่กับอีนี่ไม่กินเนื้อ
เอาฉันกินเนื้อเธอ
เอาหรอ ฉันไม่กินฉันก็ชดไปเลยสิคะยังไงฉันก็จะกินหมู เพราะว่าหมูที่นี่ก็คืออร่อยเหมือนกัน
อร่อย อร่อยมากโดยเฉพาะคอหมูย่างคือ
ใช่แล้ว ใช่
มานี่
นี่คือสิ่งที่เราทำการสั่งมานะคะชาวเน็ตเริ่มจาก
อ่าอันนี้ก่อนเลยตำไทยตำไทยเธอ
เราก็เป็นคอหมูย่างนี่เลยจ้ะชาวเน็ตคือจะบอกย่างอ่ะ
น่ากินมากเธอ
และที่นี่สำหรับส้มตำเนอะใครที่แบบไม่กินปลาร้าอะไรเงี้ยต้องบอก
อ๋อต้องมีการบอก ถ้าถ้าไม่บอกเขาไม่อีนี่
เขาก็ใส่ไปเลยนะคะชาวเน็ตนี่ให้ดูกุ้งก่อนนี่อาช
ใช่ อาเชีย
ม
เปรี้ยวนำอร่อย
มันนัว
เปรี้ยว คำแรกที่สัมผัสเลยและรับรู้เลยอ่ะความเปรี้ยวพอความเปรี้ยวเสร็จมันได้ความหวานความเค็มมีครบรส
ความเปรี้ยว แล้วก็เผ็ดตามเบาๆเพราะว่าที่สั่งอ่ะคือสั่งไม่เผ็ดมาก
ใช่ แต่มันก็ยังเผ็ดอยู่
ใช่
มันอร่อยอร่อยมาก
ส้มตำดีแล้วก็เส้นอ่ะเป็นเส้นแบบเส้นสับ
ใช่ คือเป็นเป็นเป็นเส้นที่แบบหาแบบนี้ได้ยากนะที่จะเป็นเส้นแบบเนี้ยเป็นเส้นแบบเส้นเล็ก
กรอบ
ก็เส้นสับไงอีดอก
ๆสับยังไงอ่ะ
อย่างนี้ถ้าเส้นขูดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เส้นมันจะบางๆแต่อันนี้มันคือสับ
อ๋อถ้าขูด ใช่ใช่
แต่ชอบกินเส้นนี้ไงเออก็คือเส้นสับไงพูดพูดกับกล้อง
เส้นสับค่ะ อย่างนี้
ความจุยส์ใดๆของมันความเยอะมากคือที่แบบดีกว่าคอหมูย่างอ่ะคือน้ำจิ้มจะบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่คือแซ่บมากเพราะว่ามันจะมีความข้นแบบอย่างเงี้ยเธอ
โอ้โห อ่า เอาจริงนะมัน แล้วแล้วแบบมันมันไม่ได้แบบเค็มโดดถ้าเป็นน้ำจิ้มที่อื่นอะน้ำแจ่วแจ่วเนี้ยมันจะแบบมันจะเค็มกินไม่ได้
น้ำจิ้มแจ่ว แล้วมันจะใสๆ
แต่ว่าร้านเนี้ยมันมีความนัวแบบทุกอย่างผสมกันไปหมดเลย
เออ นี่นี่นี่เธอ เห็นแล้วมันแบบน้ำลายสออ่ะ
อาเชียร์อุ้ยมันแบบกินเลยค่ะ เนี่ย มันดีอ่ะ อร่อย
ไม่เค็มไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่หวานมันมีความหอมข้าวคั่ว
ใช่ น้ำจิ้มของเขาทุกอย่างอ่ะไม่มีอะไรโดดเลย
เผ็ด มันจะแบบกินปุ๊บยังไม่เผ็ดแต่มันจะเผ็ดแบบปลายปลาย
เผ็ดปลายลิ้นแล้วข้าวหมูย่างคือเขามันแบบ
อืม
มันจะกรอบก็กรอบมันมันจะนุ่มก็นุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ฉันไม่เข้าใจว่าเราจะทนร้อนไปเพื่ออะไรในเมื่อ
ใช่ซึ่ง
เขามีชั้นสองที่เป็นห้องแอร์
ข้างบนนี้แอร์ค่ะ
เราทนเพื่ออะไร
เรานั่งสั่งอะไรเสร็จเรียบร้อยหันไปเห็นว่ามันมีห้องแอร์ด้วย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่เขาสั่งไปแล้วเราก็เราจะย้ายโต๊ะเราก็จะดูแบบ
เขินเขินอยู่
นิดนึง
นี่จ้ะ ปาท่องโก๋นายกอล์ฟ
เขาบอกว่ารีวิวก็คือแบบแน่นๆรีวิวแบบแน่นๆนี่ไง
อะไรนะ คืออะไรเดียวนั่นเนี่ย อ๋อเออคือร้านคือแบบนักแสดงดาราคือแบบเยอะมากเราก็เลยต้องมาแล้วหนึ่งซึ่งปาท่องโก๋ของเนี่ยเธอจะบอกว่าชิ้นใหญ่มากอันนี้คือสองชิ้นราคาห้าสิบบาทนะ
สองชิ้นดูดิดูสองชิ้นสองชิ้นแบบตัก
นี่สองชิ้นและจะบอกว่าร้อนนะเขามีเข้าตู้อบอ่ะอย่างนั้นนะ
นี่
เขามากับดิฟสังขยาค่ะนี่ก็จุ่มไปเลยอุ้ยโธดูดิ
โอ้ยน่ากินมาก
กรอบเหนียวนุ่มแล้วก็
ใช่ไหม
อันเนี้ยหอมใบเตยอ่อนๆแล้วก็ไม่หวานถือว่าโอเคแล้วแบบเหมือนกัดไปน้ำน้ำมันมันไม่เยิ้มอ่ะเข้าใจใช่ปะแบบคนกินปาท่องโก๋มันจะรู้ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบอืมมันจะเยิ้มแต่เนี้ยเขาไม่เยิ้มฉันกินได้หนึ่งชิ้นเดียว
น้ำมันจะเยอะ
เฮ้ย
จิ้มจิ้ม
เอาจริงๆปะ ฉันอยากซื้อไปแบบกินกับโจ๊กตอนเช้าอ่ะ
อุ้ยมันมัน feel มันได้อ่ะเออ
มันเลิศอะ feel มันได้แบบแป้งมันแบบโอเคอะ อ่ะ อืม เออ อืมอร่อยอ่ะ
ฉันชอบกินมาก
สายแบบชอบมากปาท่องโก๋
เว้ย มันกรอบ
คือถือว่าผ่าน ปาท่องโก๋นายกอล์ฟทุกคน
ในกล่องก็คือไม่มันเยิ้มนะดู ให้ดูเลย
ระระดับความมัน โอเคก็คือความปาท่องโก๋อะเนาะแบบมันก็จะมีน้ำมันประปรายแต่ว่า
มันไม่ขนาด
มันไม่เยิ้มอ่ะเอออ่ะนี่จ้ะชาวเน็ตเขามีวิธีเก็บด้วยก็ถือว่าตามนั้นเคาะไม่เคาะ
พอเลย
เคาะไม่เคาะ จบ ตอนนี้เป็นร้านที่สี่แล้วนะคะ เลือกกินเป็นอะไรคะไอติม
ยศเส
ยศเส
หม้อไฟยศเส
หม้อไฟยศเสเท่านั้นเพราะร้านนี้เป็นร้านที่แบบคือกินมาตั้งแต่เด็กอะและเอกชอบแบบไอ้นี่มากกระทิงแดง
อ่าไหนขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะเมนู เนี่ยคือราคานะคะชาวเน็ตคือมันก็จะเป็นแบบอ่าสกูปลูกเดียวอ่ามินิ
มินิก็มีสี่ลูกแล้วก็ห้าลูกขึ้นไป
ห้าลูกใดๆ อ่ะใดๆอ่ะก็ดูเอามีหลายรส
อ่ะแล้วก็รสชาติต่าง
ก็คือเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะสั่งอะไรบ้างเริ่ม
ๆเริ่ม
ก็ต่อข้างๆเป็นประเด็นนะเยนี่ก็คือมีส่วนร่วมแล้วหนึ่ง
เขามีส่วนร่วมกับทุกคนค่ะ
เออ เอออีกแป๊บหนึ่งคืออะไรอีนี่ไปเป่าเทียนแทนแล้วนะ มาแล้วจ้า
มันเลิศมาก
มันเลิศมากคือเอกที่เอกสั่งมานะจะมีเป็นกระท้อนมะนาวชาไทยยาคูปิโป้ยาคูปิโป้คืออร่อยมากแต่ทำไมจ๊ะกระทิงแดง
หมด
จ้าก็เลยไม่ได้กินมาชิมดีกว่าเริ่มจาก นี่ก่อน
มะนาว
มะนาว
อ่ะยังไง เปรี้ยวปะ
เปรี้ยว
เออ
มะนาวไหลๆอ่ะแล้วมันมีความแบบเหมือนเป็นเชอร์เบตเชอร์เบตคือหมายถึงว่า
อืม พวกอะไรที่เป็นผลไม้อะเขาจะทำเป็นเชอร์เบต
ใช่คือมันไม่ได้แบบเป็นสังเคราะห์อ่ะเออ
อืม
แม่งมะนาวคือมะนาวหยอกมะนาวตะโกนอ่ะ
ต่อมากระท้อน
กระท้อนอ่ะฉันไม่เคยกินเธอลองชิมดูสิ
เปรี้ยว มะนาวเปรี้ยวกว่าแล้วก็กระท้อน
อืม
ได้ นัวนม
นี่เออ
หอมชาเลยจ้าชเนต
เลิศปะ
ชาไทย เค็มนมนัว
ฉันว่าร้านเนี้ยเวลาเขาทำอะไรอ่ะเขาทำแบบทำเข้มทำสุด
ทำเข้มเออมา ยาคูปิโป้
เออ
อันนี้เอาจริงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อันนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อย ยาคูขวดละกี่บาทอะเล็กๆอะ อะไรอย่างนั้นเลยแล้วก็มีแบบปีโป้ให้เคี้ยวแบบ กรุบกรุบถ้าถ้วยเล็กอันเนี้ยราคาเก้าสิบห้าบาท
เล็กๆอ่า
เออเป็นมินิกรุบกรุบกริบน่ารัก เออโดนัทชีแบบน่ารักมากแบบมีความ Little Mermaid ร้านสุดท้ายแล้วชำเน
ใช
ต่ สักทีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอิ่มค่ะ
กินจนแบบอิ่มแต่ว่าร้านที่เราจะไปกินเป็นร้านแบบชาเย็นที่เป็นแบบ Slurpee
ใช่ก็คือเป็นอีกร้านหนึ่งที่เรียกว่าเออเป็น signature ฮิตมากๆ
อ่า อุ้ยคน ใช่เป็นร้านเล็กๆแต่แบบคนกินเยอะมากเลยนะเธอ
อุ๊ยวันนี้คนน้อย
วันนี้คนน้อยด้วยนี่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 
วันนี้คนน้อย เพราะว่าตอนมาตอนนั้นอะ
คนเยอะมากใช
คนเต็มร้านค่ะกูเข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ถึงค่ะ
่ ร้านร้านนี้ก็คือชื่อว่า
นี่นี่ ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน
นี่เลยนี่
นี่ชาเย็นสูตรเจ้มจนอันเนี้ยเป็นแบบ signature ของเขาใช่ปะแล้วอันนี้ก็
signature
signature เหมือนกันที่แบบเป็น Slurpee นะอันเนี้ย must try
ร้านนี้ก็จะมี feel แบบ lemon tree ลิ้นจี่
เธอคือฉันจะบอกว่าอะไรรู้ไหม ฉันสั่งตอนหนึ่งทุ่มครึ่งแต่ว่า Slurpee อ่ะฉันได้ตอนสองทุ่มคือฉันจะพูดให้นะว่าใครที่แบบอยากมากิน Slurpee อ่ะคือมันควรต้องรีบมาซื้ออ่ะเพราะว่าถ้าเป็นเหมือนฉันก็จะต้องรอเพราะอย่างครั้งที่แล้วที่มาอย่างเงี้ย
ห้าโมง
เราจะกินตอนห้าโมงสรุปเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะต้องมารอบหนึ่งทุ่มนะคะคือเหมือนมันจะมีเป็นรอบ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 อะเอาตรงๆนะว่ามากินอันเนี้ยที่เป็น
ไม่ได้
Slurpee อ่ะแม่งแล้วแต่ดวงจริงๆอะถ้าเป็น Slurpee อ่ะไม่สามารถลดความหวานได้นะคะ ประมาณนี้
เมื่อไหร่จะกินถ่ายรูปอยู่นั่นอะ
ค่ะ Camera is bird ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เรา
ได้มาแล
ร้อคือมันแบบ
ว
อย่างนี้เลยจ้ะ
นี่นี่ให้ดูให้ดู
แล้วมันก็จะมีแบบว่าเม็ดเล็กๆเอาไว
ให้ดูปุ๊บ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 ้ปุ๊บนี่
แบบให้เคี้ยวกรุบกรุบ
กรบ
อ่ะชิมเลย มันคือเข้มชา แล้วก็นัวนม แล้วก็ตัว Slurpee อ่ะทุกคน เนื้อคือเนียน แล้วตัวแบบไข่มุกอ่ะ เม็ดเล็กๆ เคี้ยวหนึบๆ feel แบบเหมือนบุกอ่ะ คืออร่อย แต่ถามว่าหวานไหม นี่ว่าหวานหวานแบบ
เพราะมันลดความหวานไม่ได้ไง
มันมัน มันไม่ได้เชิงหวานน้อยอะแต่มันคือแบบ
มันคือหวานร้อยเปอร์เซ็นต์
หวานอะเออ มันคือหวาน แต่ว่ากินได้ไหม กินได้ เพราะว่ามันค่อนข้างอร่อย เครื่องแก้วใหญ่มาก ราคา เก้าสิบ บาทนะคะชาวเน็ต
ค่ะ
ตามได้เลย แต่แนะนำว่าให้มากินตอนบ่ายๆเย็นๆน่ะ เพราะอันเนี้ยฉันกินตอนเกือบสองทุ่มแล้วอะ
มันน่าจะนอนไม่หลับหรอแก
คืนนี้ฉันจะนอนหลับหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าชาก็คือแบบเข้มเกิน ก่อนปิดคลิปนี้ไปนะคะชาวเน็ต อันนี้ขอบอกก่อนเรื่องที่จอดรถอ่ะเผื่อใครขับรถมาเหมือนเอกนะคะ
ใช่แล้ว นี่ดูตรงนี้เลยจ้ะ
นี่เอกจอดตรงนี้ค่ะทุกคน
อยู่อยู่ตรงโชคดีติ่มซำ
โชคดีติ่มซำหรือว่าเป็นจุฬาซอย สิบสองนะคะทุกคนก็คือซอยเดียวกับอีร้านชาอันเนี้ยทุกคน
อืมใช่เดียวกันเนี้ยเออแต่ว่าเลยเข้ามาหน่อยนะ
แต่เข้ามาหน่อยเนาะและนี่ก็เป็น
เออ
ห้า ร้านในคลิปนี้ที่กินแล้วจะบอกว่า
ตัวแตกไปเลยค่ะ
ตัวแตกอิ่มมาก <laughs> นี่ค่ะ อ่ะใกล้คลอดแล้วค่ะ
<laughs> แหมแต่ยังใช่ย่อยอ่ะเออ
ขอร้องค่ะนี่หน้าท้องยังแบนอยู่เลย
รัน รันบลูเบอรี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสรุปแล้วที่จอดรถคือยังไงนะคะ โอเคหนึ่งร้อยบาทเนาะ
อันนี้คิดยังไงอะครับ
อ่ะ ตามนั้นค่ะชเน็ตก็คือสรุปคือ ชั่วโมงละยี่สิบบาท สิบห้านาทีแรกจอดฟรี
โอเคแล้วก็ชั่วโมงต่อไปยี่สิบบาท
จบ ยี่สิบบาทก็บวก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 ไปเลยค่ะ
เราโดนไปเลยค่ะหนึ่งร้อยบาทถ้วน
เออใช่ ประมาณนี้ค่ะ จบ